สำหรับคนที่อยากฝึกเล่น LC นะครับ อันดับแรกเลยเราก็มาดูเรื่อง facet เนาะ อันนี้ผมเรียก facet เกราะแล้วกัน เป็นภาษาไทย เวลาเรากด skill หนึ่งเนี่ย มันก็จะเอา damage 40%มาเป็นเกราะครับ อันที่สองครับ ผมก็เรียกว่าแจกแต้มนะ สมมุติว่าเรา duel อยู่เนี่ย แล้วเพื่อนมาช่วยตีนะ คนนั้นก็จะได้ damage ไปด้วยนะ ต่อไปเราก็มาดู Dota Pro Tracker ครับ เล่น offlane นะ เป็นส่วนมาก มันก็จะมีกราฟให้ดูว่าอยู่ฝั่ง Radiant น่ะชนะบ่อยสุด ต่อมาก็มาดูเรื่อง facet ครับ คนจำนวนมากเลยนะที่เล่น facet เกราะ เพราะว่า facet เกราะเนี่ยมันโกงต้นเกมครับ เวลาเรากด skill หนึ่งเนี่ยมันก็ได้เกราะเพิ่มอ่ะ เหมือนได้เลือดเพิ่มมาแบบฟรีๆอ่ะ เอาง่ายๆ facet เกราะเลือกไว้เวลากลัวแพ้เลนนะ facet แจกแต้มเลือกไว้เพื่อให้ทีมมี damage ด้วยอะไรเงี้ย แต่อาจจะแพ้เลนนะ ต่อมาก็เป็นเรื่องไอเทมครับ ไอเทมเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแนวแนวเดียวกันหมดอ่ะ มันมีแค่เปลี่ยนแปลงแค่ blink หรือ Blade Mail ก่อน ถ้าเกมไหนมันเกมตามอ่ะ รู้สึกว่าเราฟาร์มนานเกินไปอ่ะ ก็ซื้อ blink มาเลยครับ สมมุติว่าเราไปทำ Blade Mail แล้วก็มาได้ blink ตอนเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ เกมมันอาจจะแย่ไปแล้วนะ อาจจะไม่ทัน แมตช์นี้ก็เจอมังกี้ครับ มังกี้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะสำหรับคนที่เล่นเป็นอ่ะ มังกี้เนี่ยกดเลนได้ดีนะครับ ชนะพวกตีใกล้ทั้งหมดอ่ะ ผมคิดว่านะ ก็ยังมี AA อีกครับ support ที่ยิงไกลที่สุดในเกมรองจากเทคกี้นะ เวลาเราเจอมังกี้เนี่ยเราก็มีเงื่อนไขเนาะ คืออย่าให้มังกี้มาถึงตัวเราได้ง่ายๆ ตอนนี้ support ก็ trade กันอยู่นะ รอ AA หลุดตำแหน่งนะครับตอนนี้ เขาจะมาตีเรา เราเดินไปกดหนึ่งแล้วได้เกาะมา แล้วก็ไล่ตีเลยครับ เห็นป่ะ มังกี้จะเดินมาทุบเรา เราเดินออก ไลออนโยน Blood Grenade ไปได้ kill นะ อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆเพื่อการได้ kill นะครับ ตอนนี้มังกี้เขาไม่มี support แล้ว เราก็ไล่หวดต่อ เวลาเล่น support อย่าหวงนะครับ ซื้อ Blood Grenade มาเตรียมไว้นะ หลายคนก็จะงงว่าทำไมต้องหนีมังกี้วะ เราก็พยายามไม่ให้มังกี้มันตีติดจิงกูอะครับ มันทำให้เวลาเขาตีเราอ่ะ เขาจะได้เลือดฟรีๆอ่ะ อันนี้คือเรายอมไม่ได้นะ เนี่ยเรา spam skill หนึ่งครับ ตอนต้นเกมนี้เก่งแล้วนะ LC facet เกาะนะ ไปเก็บ kill ถึงในป้อม ทีมตรงข้ามเขาก็เล่นดีนะครับ AA นี่ก็กดเลนดีนะ ถ้าเราไม่เล่นไวอย่างเงี้ยเขาก็ตีเราเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยเขาหนีเขายังรู้จักปักต้นไม้นะจุกจุก วิธีกดไล่อย่างเงี้ยก็กด A นะครับกด A ใส่ต้นไม้เวลามันเจอคนมันก็จะตีเลย เราไม่ต้องกดคลิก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  อันนี้ลิงก็กลับมาครับพยายามจะเข้าเลนนะ มาในแบบเวลดึงอ่ะ นี่ skill หนึ่งไปตู้มได้เกาะมา เติมยา100ครับ support เติมให้ ตอนนี้ ลิงน่าจะสั่ง AA ไป stack creep แล้ว มึงไปเลนอื่นเลยมึงทำกูเตก <laughs> คลิปเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเบื่อเนาะเพราะว่าผมไม่ได้ตัดช่วง10นาทีแรกเพราะว่ามันสำคัญ เวลาคนดูอ่ะจะได้เล่นเป็นนะ ว่าเราทำอะไรกันบ้างนะ เนี่ยอย่างลาก creep เข้ามาทำลายในแคมป์เนี่ย
Radiant's top tower
นี้ลิงก็ต้องมาจ้องครับ
is under attack.
เนี่ยเขาจะโดดลงมาเรากด1ลัดไว้ ตาม step ครับลิงมันต้องโดดแล้วก็รีบขึ้นต้นไม้นะแต่ว่า LC มันไล่ skill ไว้ไง เรารู้อยู่แล้ว ปกติเลนเราต้องแพ้ลิงนะครับเพราะว่าลิงมากับ AA นี่คือนรกนะครับสำหรับคนที่ เล่นไม่เป็นเนาะ support อาจจะห่วง skill หรือ LC อาจจะโฟกัสฟาร์มเยอะเกินไปอาจจะทำให้โดนสแปมแล้วก็โดนกดเลนนะครับ อันนี้เอามาให้ดูเราเล่นไวเรารู้จักจังหวะ อะไรเงี้ย ในระหว่างที่มังกี้ไม่มาเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับชิวๆครับผมว่าเขาไม่เข้าเลนแล้วแหละ ออนก็ ส่งไปครับส่งไปที่อื่นครับ ลิงมันไม่มาแล้วมึงไปเลย ไปที่อื่นเถอะน้อง ตอนนี้มันไม่มีการสู้กันเนาะเดี๋ยวผมขอเร่งความเร็วแล้วกัน อันนี้ก็ฟาร์มปกติแหละ ลาดให้แม่นๆนะ นี่ก็ผ่านไป3นาทีนะ ตอนนี้7นาทีแล้วระเบิดป้อมไม่ได้ตอนนี้มี Phase Boots Bracer นะ อย่างที่บอกนะครับ สมมติว่าเกมนี้เรารู้สึกว่าฟาร์มไวเงี้ยก็ซื้อ Blade Mail มาก่อน ถ้าเกมไหนฟาร์มไม่ทันหรือว่าโดนกดก็ซื้อ Blink มาก่อน เกมนี้ก็ซื้อ Blade Mail นะ ส่วนมาก LC ที่ผมเจอในแรงนะ ก็จะ ได้ blink ตอนเกือบครึ่งชั่วโมงอะ หลายๆคนก็อาจจะเจอเหมือนกัน เพราะว่าเขาฟาร์มไม่เป็นอะ ฟาร์มไม่เป็นแล้วก็นั่นแหละ ไม่ได้ duel ไม่ได้ทำเกมสักที ทำให้เกมแพ้ ตอนนี้เราก็ลงมา ตอนนี้ map มันมืดเราก็อ้อมได้นะ เราก็ได้แต้ม duel มาแล้ว 10 ตอนเห็น carry เขาฟาร์มอยู่อะ อย่าไปแย่งเขานะครับ แย่งออกมานะ แม้แต่เวลก็ยังไม่เข้าไปดูดอะ ดีเปล่า อันนี้ต้องรู้เรื่องนะครับ ไม่ใช่ว่าลงมาปุ๊บเรามาแย่งเขาฟาร์ม แล้วก็ดันป้อม ตอนนี้เราไม่มี warp เราต้องเดิน Dawnbreaker เนี่ย ถ้าไม่ใช่ rank Immortal อย่ากดเลยนะครับ มันเหมือนคนหายไปคนหนึ่งอะ ฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วก็รอ ulti ลง สมมติว่า มังกี้แพ้เลน มาแพ้เลนอย่างเงี้ย กลายเป็นว่า Dawnbreaker ฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วเกมก็จบ นี้เราก็ได้2 duel นะครับ ใน 9 นาทีนะ แล้วก็ได้ Blade Mail ลิงเข้าเลนแล้ว ไปไล่ลิงก่อน ถ้าลิงมันแพ้เลนต้นเกมเนี่ย มันจะฟาร์มป่ายากครับ มันไม่แปลกที่จะเวล3นะครับ เขาเจอเราแล้วเขาก็รีบหนีไปนะ มันไม่มี skill ฟาร์มป่า ก็นั่นแหละครับ ตายทีเดียวแล้วก็ไหลไปเลยนะ เจอตรงนี้ นี่กดหนึ่งปุ๊บ โอ้โห แรงจัด มีสะดุ้งอ่ะ มีสะดุ้ง ตอนนี้ได้ Blade Mail กับขวดเติม mana นะ ซื้อมา2อัน ที่ต้องเดินวนขึ้นมา เพราะว่าเราไม่อยากไปแย่ง level carry นะครับ แล้วก็อีกอย่างเราไม่อยากให้ลิงได้ฟาร์มสบายด้วย ตรงกลางมันต้องดูแลตัวเองได้นะครับ ไม่งั้นลิงได้ฟาร์ม ว่าจะเดินลงไป ก็มาเจอลิง พยายามล้านทีมอยู่ ไปกวนลิงดีกว่า นี่ก็ถือว่ามา space ให้นะ ทีมตรงข้ามจะได้ warp มานี่ด้วย ลิงโดดลงมาปุ๊บลองดูเอลดูแม่งติดเฉย <laughs> อ่ะ ก็ถือว่าสเปซแล้วกัน carry กับ mid จะได้ฟาร์ม เช็คระบบไงเช็คระบบความมือไวอ่ะ หลายๆคนที่มาเล่นด้วยเนาะก็ไม่เข้าใจนะว่าการมาแย่งกันฟาร์มเนี่ยมันทำให้ มันไม่เกิดทั้งสองคนนะครับ เวลาเห็น carry หรือ mid ฟาร์มเนี่ยเราเป็น offlane เราอย่าไปแย่งเขานะครับส่วนคนเล่น mid เนี่ย ก็พยายามอย่ามาเลนเดียวกันกับคนอื่นนะไม่งั้นแม่งรวยเอ้ยไม่รวยอ่ะจนคู่ เกิดใหม่แล้วก็นี่แคมป์นี้ แคมป์พิเศษ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ อยู่จนรวยอ่ะเพราะว่าทีมตรงข้ามเขาไม่บอก ลูปนี้ผมก็เคยทำมาแล้วในเวทคิง15 นาที เรเดียน ตอนนี้เลนก็เป็นของเรา มังกี้จะลงมามันก็ไม่ได้ง่ายๆครับเขาต้องปีนต้นไม้แล้วดูดเวลนะ นี้เราจะได้บิงแล้ว บางคนอาจจะถามว่าทำไมหายทำไมเดินกลับ ทีมตรงข้ามเขาหายครับมาหายอันนี้ต้องเช็คก่อน มาโผล่ข้างล่างเดินขึ้นไป ซับห้าก็เล่นดีนะทำให้มาเนี่ยวุ่นวายมากเลย ลิงเจอเราเขาก็ต้องปีนต้นไม้ดูดเวลครับ แคมป์นี้แคมป์พิเศษนี่ถ้าไม่บอกกูฟาร์ม ล่าง ล่างก็เหมือนจะมีการบวกแล้วนะ ตอนนี้ผมกดซื้อบิงแล้ว เซเลเบตกำลังโดนอยู่ครับ วาร์ปก็ไม่ได้ซื้อตั้งแต่ตอนที่วาร์ปลงไปแรกๆครับ ที่ไม่กดซื้อแล้วกลัวมันได้ blink ช้าก็นั่นแหละ ทีมเราเขาก็ดูแลตัวเองได้ครับ นี่ไงโดดลงมาฟาร์มโดน duel blink blink duel ฟาร์มอยู่ใกล้ๆรอลิงโดดนะครับ เพราะว่าเราจับ pattern ได้ไงว่าลิงมันเล่นแบบนี้ ทุกคนมันจะมี pattern ประจำตัวนะ จำให้ได้นะครับ ตั้งแต่ต้นเกมเลย เขาจะลาด creep ยังไง ก่อนจะลาด creep ตัวละครมันต้องหยุดอะไรเงี้ย คนเล่นไลออนต้องรู้นะครับ เวลาเขาจะลาด creep เนี่ยก็ stun ดักอะไรเงี้ย ต่อไปก็จะขึ้นเป็นคาถาฟ้าครับ ตอนนี้ มีใบวาร์ปแล้วนะ สแกนดูก็มีคนอยู่แถวนี้ ลิงมาครับ นี่ ทำอะไรอะ <laughs> ทำไมมึงไม่ไปฟาร์ม ถ้าเห็นมันมาอย่างนี้นะ แล้วแบบมันมืดหมดอะ หนีก่อนครับ หนีก่อน เพราะว่าเราสเปซสำเร็จแล้ว ทีมตรงข้ามน่าจะมาแล้ว ไลออน blink stun ครับ blink Hex ปึ๊บ นี่ดูเอลเลย คลิปนี้ก็เล่นดีกันทุกคนนะ คือเราไม่ได้เหนื่อยอะ เล่นเป็นกันหมดเลยอะ หลายๆเกมที่ผมเล่น ก็ มันจะดูแลตัวเองไม่ได้ ระบบมันจะส่งคนที่ยังไงอะ เลิกเล่นไป5 ปีแล้วกลับมาเล่นอะไรเงี้ย แล้วแม่งก็เล่นไม่เป็น นานๆเนี่ยจะเจอคนเล่นเป็นนะ ถ้าอยากเจอคนเล่นเป็นทุกคนอ่ะ ซื้อ ID ครับ ไปแรงอิมเลย ซื้อ ID แรงอิมนะ แต่เราต้องเล่นเป็นด้วย แล้วก็ไปเล่นครับ ลองดู นี่ มาฟาร์มเหรอ ดอเบเกอร์อะ มันก็เก่งแค่ต้นเกมอะครับ เหมือนคนหายไปคนนึงอะ นี่เรามีฮิวแล้วก็กดฮิวให้เพื่อนด้วยนะ คืออะไรวะฟาร์มไปเรื่อยๆเพื่อนโดน warp ลง ถ้าเขาไม่บวกก็ไม่ warp อะไรเงี้ยมันเป็นตัวละคร ทุยมันเป็นตัวละครที่ผมไม่ค่อยชอบนะถ้ามีอยู่ในทีมผมอะ สมมติว่า Dawnbreaker offlane เนาะผมเล่น mid ผมต้องการให้คนไปยืนค้ำอะไรอะไรเงี้ย มันทำไม่ได้อะเขาอยู่แต่ในป่า เอาละ ทีมก็เล่นดีนะเราไม่ต้องไปทำอะไรมากอ่ะเขาดูแลตัวเองได้ เข้ามาอย่างนี้ก็สวยสิครับ นี่มีใครออกใบไว้เนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับเราเวลเยอะกว่านะ ฆ่าเสร็จกดพอสไอ้เหี้ย <laughs> ท็อกซิกเกมมิ่ง นี่17 นาทีหมดหน้าที่ของเราแล้วนะ เกมมันจะแพ้หรือชนะมันอยู่ที่ carry แหละตอนเนี้ย เราพาเกมมา ประมาณนี้เนี่ย ถ้าเกมมันแพ้มันก็อยู่ที่ carry แล้วตอนเนี้ย เดินสวนกับลิง ดูเอลเลยดิ โหมันเป็น combo เขาแล้วเนี่ยมากงขัง ลิง ulti เอเอโยน ulti มา แบบนี้ไม่ตายก็ทางเหลืองนะครับ ไปเจอ combo เขา นี่เจอไลออนจีตูด อันนี้ผมก็จะเล่าประสบการณ์ การทำเพจเนาะ ตั้งแต่ทำแรกๆเนี่ยก็เริ่มจากการที่ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรหรอก เล่นเอาสนุกตัวนี้บิงเปิดตัวนี้ตามนะ ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าตัวไหนตำแหน่งอะไร ก็เล่นด้วยกันเป็นกลุ่มเลยแหละ ทำเพจใหม่ๆมันก็จะมีคนแบบฝีมือคล้ายๆกับเราเข้ามาเยอะแยะเลย คือกลุ่มนั้นก็คือเล่นไม่เป็นแม่งทั้งหมดเลยนะ พอทำเพจไปสักพักคนเริ่มมาพิมพ์ด่าไอ้เหี้ยเล่นกากจังเลย เราก็ไปศึกษาทีนี้ ไปศึกษาให้มันแบบ อย่างน้อยๆเล่นไม่เป็นก็ขอให้มันบิ้วถูกทางอะ พอเราบิวถูกปั๊บบวกกับ skill play ที่เรามีอยู่แล้ว ซึ่งเล่นแบบดุๆอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเก่งขึ้น แล้วพอเรากลับไปเล่น กับเพื่อนที่เขาเล่นไม่ค่อยเป็นช่วงนั้นนะ แต่มันรู้สึกเซ็งยังไงไม่รู้ที่เขา ตามเกมไม่ทันอ่ะ อะไรทุกอย่างที่เราเอามาทำคลิปอะเราเล่นเป็นหมดเลย แล้วทีนี้ เขาตามเราไม่ทันไง เรื่องความรู้เรื่องอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ ไอ้เหี้ยแม่ง อันนี้คือข้อเสียของการเรียนรู้เหรอวะ <laughs> ข้อเสียที่กูรู้มากเกินไป แต่กูก็ไม่อยากบอกมัน ถ้าบอกมันปุ๊บ กลายเป็นกูแพร่มทั้งเกม กลายกูแบบ พูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ บ่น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  เราก็ไม่ชอบตัวเราที่เราเป็นแบบนั้นไง เราก็เลยแบบเริ่มตีห่างจากคนที่เล่นไม่ค่อยเป็นอะ สำหรับคนที่ดูอยู่เนี่ยก่อนหน้านี้คือเล่นไม่เป็น ไม่รู้จักเหี้ยอะไรเลยนี่ถ้ากลัวเสียเพื่อนนะ มึงปิดเลยคลิปเนี้ย ปิดไปเลย แต่ถ้าใครดูปุ๊บเล่น LC เป็นทีนี้ แล้วเพื่อนเรามาเล่น LC บ้างอ่ะ มึงก็จะรู้ว่า LC มันเล่น facet ไหนฟาร์มยังไงออกอะไรทีนี้ แล้วเพื่อนออกไอเทมที่มันแปลกกว่านี้ หรือว่า เอา facet มาผิด เพราะว่า อะไรก็ช่างอ่ะ มึงรู้อ่ะ แล้วมันเอามาโดยที่ไม่ถูกใจมึงอ่ะ กูว่ายังไงก็เริ่มตีห่างอ่ะ ยังไงก็เสียการ ข้อหาของความมีความรู้อะยังไงก็เสียอ่ะ ถึงเล่นด้วยกันมึงก็ต้องบอกเขาอ่ะอันมึงออกอันนี้นะ อันนี้นะ แต่เพื่อนบางคนมันก็ เราเดาใจมันไม่ถูกไง มันอาจจะมีปมในใจอ่ะ อย่างเช่นว่า เราบอกให้มันไปหัดฟาร์มก่อนแล้วค่อยมาลงแรงเนี่ย มึงอาจจะโดนมันโกรธก็ได้นะ พูดแค่นี้ มึงลองคิดดูว่ามึงไปสอนมันออกไอเทมอ่ะ โอ้โห ไม่อยากจะคิดอ่ะ <laughs> เอาง่ายๆ ตีห่างดีกว่าไปบอกเขา อันนี้คือในมุมมองของผมนะ การที่กูไปบอกใครสักคนนี่ มันทำให้คนเกลียดกูว่า กูไม่เล่นกับมันดีกว่า เอาง่ายๆ พอหนีไป solo rank นะ ไอ้เหี้ยแม่ง บางคนแม่งหนักกว่าเพื่อนกูอีก สรุปได้วนกลับมาเล่นด้วยกันเหมือนเดิม ตอนที่เรากำลังโม้กันอยู่เนี่ย เมื่อกี้เห็น ลิง 19 นาทีได้ Radiant นะ โอ้โห ฟาร์มไวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะคิดเลยถ้าเลนเสมอกันเนี่ย มันคง ได้ไอเทมเยอะ ในช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เล่น LC ก็เดินล่าไปเรื่อยๆนะ เราฟาร์มแบบฟาร์มมนุษย์อะ นี่ไงวินลานยิงเช็คได้ครับ ไม่ไปหาฟาร์มแล้ว เห็นเปล่า ดอเบเกอร์ เหมือนคนหายไปคนหนึ่งอ่ะ ไอ้เหี้ย ฟาร์มรอวาร์ปลง ต้นเกมพอได้ ท้ายเกมพอเลย ดอเบเกอร์ <laughs> ถ้าทีมตรงข้ามเล่นควีนเล่นปักเล่นเอมเบอร์อะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะมีลุ้นอยู่ อย่างน้อยๆก็มีคนทำเกมอะ บิงดูเอล ทีมตรงข้ามเขาเล่นไม่ได้แล้ว จบแล้วเกมเนี้ย ผมว่าคนที่ดูมา จนถึงตอนเนี้ย ยังไงก็เล่น LC เป็นครับ ผมรับรองเลย แครี่เขาก็รู้งานนะ พอได้เปรียบปุ๊บเขาก็มาดันเลย เขาไม่ได้ฟาร์มเยอะนะ ทุกคน มันมีน้อยเกมนะที่เกมมันจะเป็นอย่างนี้ โอ้มาเจอคอมโบ ไอ้เหี้ย คอมโบ ประหารชีวิต ถ้าโดนมาขัง3ตัวนี่คือยังไงก็ตายครับ ช่วงแรกๆเราไม่มี BKB กัน สโมกเนี่ยต้องมีติดตัวตลอดครับ มีเท่าไหร่ก็ซื้อให้หมดนะ แอดเล่น LC แล้วก็อย่าโชว์เลนเยอะ ถ้าเราไปโชว์เลนกลางเงี้ย เขาก็ไปฟาร์มบนได้ ทีมตรงข้ามไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ แล้วก็สโมกดูเอลครับ ต่อไปก็จะซื้อหายตัวนะ หายตัวมา ขวดยาดีมีไว้ติดตัวตลอดนะครับ สำหรับใครขี้เกียจซื้อขวดยาก็ซื้อโซลิงก็ได้นะ ใช้ได้เหมือนกัน ยืนมือเล่นเฟซบุ๊กอยู่เลยจ้ะ 25 นาทีนะ ทีมตรงข้ามก็ปาไม่ทันแล้วแหละ ถ้าไม่มีติดอะไรก็ชนะแน่ๆครับ แต่เกมไหนแครี่เล่นไม่เป็นหรือมิดเล่นไม่เป็นก็ต้องยอมนะครับ ยอมปล่อยเลย ยอมแพ้อะไรเงี้ย เราพาเกมมาถึง 20 นาทีอ่ะ คือโอเคแล้ว จะแพ้หรือชนะก็ช่างนะ เวลามี Duel เนี่ยได้ใช้ตลอดนะครับ ทุกคนเล่นดีหมดเลย พอเราเล่นดีทุกอย่างมันก็ดีตามนะทุกคน นี่มาเข้ามาปึ๊บ ก็ไล่ไปดิ ถ้าคู่เลนเราเล่นได้อย่างที่ LC กับ Lion เล่นนะ เล่นบนแรงอิมสบาย บอกเลย จริงๆ แรงอิมเขาก็เล่นประมาณนี้ข้างบนน่ะ ส่วนไอดีผมเหรอ Crusader ครับ Crusader เห็นหลายๆช่องทำแบบ โอ้มีแต่แรงอิมกันหมดเลย จริงๆผมซื้อมาก็แล้วก็เอามาพูดที่อะไรก็ได้นะ คนก็น่าจะเชื่อเหมือนกัน <laughs> อันนี้ผมอยู่อาช่อน บางคนก็อาจจะแบบไม่มีความศรัทธา มึงแรงอาช่อนเอง กูไม่ดูหรอก กูไปดูแรงอิมดีกว่า เอ้ย มานี่ปลาหอกเทพเลยครับเนี่ย จริงๆผมจะทำอย่างนั้นก็ได้ครับ ซื้อ ID แรงอิมมาแล้วก็มานั่งสอนคนเป็น pro player จริงๆมันก็เล่นเท่าๆผมเลยไอ้พวกนั้นนะไอ้พวกเก่งๆอ่ะ โอเคครับ จบแล้วนะ คลิป LC ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน เม้นถามได้นะครับ สำหรับ low rank ก็ bye bye นะ